ไปพ่อเมีย
เอาเลย
งั้นเธออะไร
อืม
ไม่เตะแล้วจะบอก
เออเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ไม่ค่อยสบายครับเนาะ
ไม่ค่อยสบาย
เออไปหาหมอมานะหมอบอกว่าต้องใส่หมวกกันน็อก เพราะว่าช่วงนี้ผมเจ็บหัวเนาะ ผมไม่เชื่อเพิ่มมือกับปฏินะจะช่วยในซาลปพีบะ ที่ตาชุมุระเนาะหมอได้เกลือหมวกกันน็อกเนาะ เพลงนี้มอบให้กับทุกคนนะครับ เพลงเศร้าๆครับ จอยาพอ อาเจนโดนบา ก็มือนี้แด่ บาดอนโลเครื่องตอกรา ยเจโด เลยเยอะเปลี่ยนโลเลอาซอ ก็นอที่หาเชโอโลตอกราเนเตซาลอ จอยาพอ บาดอนโลเครื่องตอกรา จะทีทอนา จอยเนจาเนตาเดปู จะสายเลนมนนปากดู ชาวเววันปลุกเรือตอกรานมนปาเลตาลาลา สา กยอเกยสา คือทอ ยันดัลตะโจยาอี บาดอนโลตอกราอาลอลี เจนแล้วนา เลตืนขอขอทีนมุนปากเลตาซีซีโชลโคสลอกที เยสียาเล จอยเน้นละตะกระเดนาปกวีกลา กะเฮอืเสกอเรนาบา เมเลนาเนโอเดเดนาโอเดโลกอมี เมเลจอตะโตโอนอมีก็มือนี้ดอลูกเครื่องตอกรา สา เป็นยอนละเกยสา คือทอ เย็นดันละกะโจยาอี ป่าดอนโลตอกราอาลอลี เจนแล้วนา และตื่นและนคอคอทีนมุนปากเลตาสีสีชนลโคสลอกที เยสิญาเล จอยเนละตะกระเดนา ปกวีกันลาเตอเสกอดนาบา เมลนาเน โอเดเดนาโอเดลูก็มี เมลจอตาโดโอนอมีก็มีดอลูเครื่องตอกรา ลูกเครื่องตอกระมอเตอร์ไซค์ห้างครับก็แบบพลอยมันก็นอนกูกูไป คือการขี่รถเครื่องตรงนี้เนาะจะถึง ปีใหม่จะถึงเมษานะครับก็คือป้องกันด้วยหมวกกันน็อกด้วยครับขอเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องวัยรุ่นวัยรุ่นที่ ไปเที่ยวที่ไหนก็ดีกับมาหาพ่อแม่ก็ดีครับใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับเนาะหมวกกันน็อกนี่นักแต่นะวะ เฮ้ยโอ้ย มาเปลี่ยนเราเลยนะ
มา